เรากำลังจะเดินทางไปอเมริกาเป็นเวลา 3 เดือน กับกระเป๋าแค่ 1 ใบ
สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวพิมกำลังจะไป workandtravel นะคะ เป็นเวลา 3 เดือนที่อเมริกานะคะ วันนี้ก็เลยจะมาเปิดกระเป๋าให้ดูว่าพิมเอาอะไรไปอเมริกาบ้าง กับกระเป๋าแค่ใบเดียว คือการเดินทางคนเดียวกับการต้องแบกกระเป๋าลากไปแทบทุกที่ มันเป็นอะไรที่โคตรลำบากโคตรเหนื่อย เราเลยตั้งใจเอาของไปให้น้อยที่สุด ก็เดี๋ยวเราจะมาทำ what's in my bag กันนะคะว่าเราเอาอะไรไปบ้างอะไรที่มันจำเป็น แล้วก็เราอยากจะแนะนำอีกอย่างก็คือการเดินทางไปต่างประเทศนะคะ มันไม่ได้จำกัดแค่จำนวนกระเป๋านะ อย่างสายการบินพิมพ์ไป Korean Air ใช่ไหมมันก็จะจำกัดให้เราสามารถเอากระเป๋าโหลดใต้แบบท้องเครื่องได้ 2 ใบ ซึ่งแต่ละใบอ่ะก็จะจำกัดน้ำหนักอีก เช่น สายการบินพิมพ์ 23 กิโลกรัมต่อ 1 ใบ ดังนั้นเราเลือกที่จะเอาไปแค่ 1 ใบ เราก็จะมีน้ำหนักจำกัดกับเราแค่ 23 กิโลกรัมเท่านั้น นั่นก็คือไม่ได้แปลว่าเราเอาไปใบเดียวแล้วเราจะแบบว่ายัดทุกอย่างลงไปได้นะ
เริ่มจากเสื้อผ้าก่อน เราเอาไปน้อยมาก ส่วนมากก็เป็นเสื้อผ้าสำหรับไปทำงาน แล้วก็ชุดเที่ยวอีกประมาณ 5-6 ชุด
ก็อย่างที่บอกว่าเราเอาเสื้อผ้าไปพอใช้เลย คือเราเอากางเกงอะ ไปประมาณแค่ 5-6 ตัวรวมที่เป็นกางเกงทำงานแล้วด้วย แล้วก็เอาเสื้อไปเยอะหน่อย ส่วนรองเท้าเราเอาไป 3 คู่นะคะ ก็จะเป็นแบบรองเท้าทำงานอันนึงที่เป็น Skechers อะไรเงี้ย แล้วก็รองเท้าแตะ แล้วก็รองเท้าใส่เที่ยวแบบว่ารองเท้าแฟชั่นหน่อยอะไรประมาณนั้น อีกอย่างก็คือเสื้อกันหนาวนะ เราเอาไปแค่ 3 ตัวถ้วน คือเราอ่ะเป็นคนชอบใส่เสื้อกันหนาวแบบสเวตเตอร์ เราก็เลยเอาแบบสเวตเตอร์ไปแค่ 3 ตัวต่างสีกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เอาเสื้อขนเป็ดไปอีกตัวหนึ่ง คืออันเนี้ยซื้อที่ Uniqlo ทุกคน แล้วก็ รุ่นนี้ Ultra Light Down เป็นชื่อรุ่นหรือเปล่า แต่ว่านั่นแหละ คือพี่ว่ามันดีมากตรงที่ว่ามันอะมีที่เก็บมาให้เลย แล้วก็ราคาแบบไม่แรงเวอร์ไม่ขายฝันอะไรเงี้ย ถ้าสมมติว่าวันไหนที่มันหนาวมากๆอะไรเงี้ย เราก็จะใส่สเวตเตอร์ชั้นหนึ่งแล้วก็ใส่ตัวเนี้ยทับ เพราะว่าเมืองที่เราไปอ่ะมันไม่ได้แบบว่าหนาวเวอร์หนาวเกินอะไรเงี้ย มันก็จะคล้ายๆกับหน้าหนาวบ้านเรา แล้วก็จะมีพวกเครื่องประดับถุงเท้าอะไรนิดๆหน่อยๆ ซึ่งถุงเท้าเราเอาไปประมาณ 7-8 คู่ เพื่อให้ว่าทั้งอาทิตย์อะถ้าเราไม่ได้ซักผ้าแล้วเราไม่ต้องใส่ซ้ำอะไรเงี้ย ส่วนเครื่องประดับอะเราจริงๆเราแทบไม่มีเลย คือเราก็เอาไปแค่ตุ้มหูประมาณ 2 คู่ เพราะว่าเราเจาะหูแบบ 4 อันใช่ไหม ที่เหลือก็แบบเหลือไปซื้อที่นู่นเอา เราใช้เวลาเลือกเสื้อนานมาก คือเราเอามาลองทุก outfit เลย เพราะว่าเราต้องอยู่กับมันไปตลอด 3 เดือน แถมยังต้องเวียนใส่เรื่อยๆ เราเลยต้องเอาให้แน่ใจว่าเราชอบจริงๆ ส่วนพวกเสื้อนอนนะคะ เราเอาไปแค่ประมาณ 3 ชุด คือเราเป็นคนใส่เสื้อนอนแบบว่า ใส่เสื้อเน่าๆ เสื้อเก่าๆ เสื้อกีฬาสีโรงเรียนอะไรมันเนี้ย แล้วก็กางเกงขาสั้นแค่นั้นเอง
แค่เสื้อผ้าก็กินที่ไปเกือบครึ่งกระเป๋าแล้วจริงๆ เราเลยต้องพยายามเอาของกินไปให้น้อยที่สุด คือตอนแรกเรากะจะตัดใจไม่เอาพวกอาหารเครื่องปรุงไปเลย แต่ว่าเป็นไปไม่ได้
คือเรารู้ตัวว่ามากกว่า homesick อะก็คือ food sick แต่ด้วยความที่เมืองที่เราไปอะมันมี community คนไทยค่อนข้างเยอะ แล้วเขาก็มีขายแบบอาหารไทยกันในกลุ่มตลอดเวลา เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่น่าจะคิดถึงหรือขาดมันขนาดนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำปลา เราเอาน้ำปลาไปด้วย เพราะว่า เราเป็นคนชอบรสชาติน้ำปลามาก ชอบรสเค็มมาก แล้วก็ไม่ชอบแม็กกี้อะไรอย่างเงี้ย ที่เหลือมาม่าของซองอาหารแบบกระป๋องอะไรเงี้ยคือไม่เอาไปเลย เพราะว่ามันค่อนข้างหนักแล้วก็เปลืองพื้นที่
ก็จะเห็นว่า ส่วนของพวกอาหารเนี่ยใช้พื้นที่น้อยมาก ก็คือแค่น้ำปลาขวดเดียว เพราะเราเอาแค่เครื่องปรุงไปทำอาหารเองบ้างให้หายคิดถึงพอ
มาถึงพวก accessory ต่างๆ นะ ความจริงคือเราไม่รู้จะนิยามกลุ่มนี้ยังไงเลย เพราะว่าจริงๆ แล้วมันแบบค่อนข้าง around the world มาก
มาที่พวกแรกสายเทคโนโลยี คอมพิวเตอร์ iPad กล้องอีก 3 ตัว โดรนอีก 1 ตัว แล้วก็เหล่าสายชาร์จต่างๆ แค่นี้ก็โคตรเยอะ เราว่าน้ำหนักจะเกินก็เพราะไอ้พวกนี้แหละ
คือเราไม่สามารถที่จะตัดใจได้เลย เพราะกล้องแต่ละตัวมันมีความสามารถที่แบบว่าดีของมัน เช่นกล้องถ่ายรูปของพิมพ์ที่พิมพ์ใช้ประจำอะคือมันเป็นรุ่นเก่าแต่มันถ่ายรูปได้ดีแล้วมันแบบว่าเข้ากับเราอะคือเราชินใช่ไหมแต่มันไม่สามารถใช้ถ่ายวิดีโอได้ ดังนั้นเราก็ต้องเอากล้องถ่ายวิดีโอไปอีก แล้วอีกอย่างเลยที่เราเอาไปก็คือ iPad คอมพิวเตอร์ อันนี้คือต้องเอาไปแน่นอน เพราะว่าเอาไปทำงานตัดต่อที่นู่นเนาะ แต่ว่าประเด็นคือคอมเราอะมันไม่ใช่แบบ MacBook iMac อะไรที่มันแบบว่าเล็กๆ แบบว่าบางๆ อะไรอย่างเงี้ยนะ คือคอมเราคือ Acer แบบ gaming คอมพิวเตอร์อะคือมันหนักมากๆ
อีกอย่างที่สำคัญมากก็คืออะแดปเตอร์เสียบปลั๊ก เพราะที่อเมริกาจะไม่เหมือนบ้านเรา พิมก็เอาที่แปลงไปหลายๆอัน แล้วก็ปลั๊กพ่วงไปอีกหนึ่งอัน
คือเราจะบอกว่าไอ้ตัวอะแดปเตอร์มันสำคัญมากจริงๆนะ คือถ้าสมมติว่าเราไปที่นู่นอ่ะ เราจำเป็นที่จะต้องมีไอ้ตัวแปลง คือเราจะไม่สามารถที่จะใช้ของที่ไทยแบบที่ม้วนผมที่ยืดผมอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าเอาไปแล้วก็ไปเสียบได้เลยนะ อย่างของพิมพ์อย่างที่บอกว่าพิมพ์เอาไอ้ตัวปลั๊กพ่วงไปด้วยก็คือเอาไอ้ universal เนี่ยเสียบ แล้วก็เอาปลั๊กพ่วงเสียบ ก็จะโอเค มาที่ของใช้อื่นๆเนาะ เราก็จะเอาไปแค่เน้นพวกแบบว่าแปรงฟันยาสีฟันเนี่ยที่เราเอาไปแน่ๆ อย่างก่อนไปอ่ะ คือเราก็แบบว่าสั่งเครื่องสำอางมาแบบเซตหนึ่งไม่ใช่เครื่องสำอางสิสกินแคร์มาเซตหนึ่งที่เราใช้ประจำอะไรประมาณเนี้ยสั่งที่มันเป็นแบบว่าหลอดเล็กๆ แล้วก็เอาไปที่นู่น ส่วนเครื่องสำอางอะไรเงี้ยเราเอาไปนิดเดียวคือเราเป็นคนไม่ใช้เครื่องสำอางเยอะอยู่แล้ว แล้วเราก็พกขึ้นเครื่องด้วยดังนั้นอ่ะคือในกระเป๋าเราอ่ะก็จะไม่ค่อยมีสัดส่วนของพวกเครื่องสำอางสกินแคร์เยอะเท่าไหร่
เออลืมบอกเราเป็นคนสายตาสั้น เราต้องพก contact เลนส์ไปด้วย คือที่อเมริกาเราเข้าไปซื้อเองเฉยๆไม่ได้นะ มันมีขั้นตอนยุ่งยาก เราแนะนำให้พกไปให้พอ 3 เดือนเลย ก็เผื่อเหลือเผื่อขาดไปด้วย
ของคร่าวๆก็จะประมาณนี้คือในกระเป๋าเราอะอย่างที่บอกมันดูไม่ได้มีของแบบว่าเยอะมาก แต่แต่ละประเภทอะมันเยอะ เช่นเสื้อผ้าอย่างเงี้ยก็คือครึ่งกระเป๋าแล้ว อันน้ำปลาก็ขวดเล็กๆถูกไหมแต่ว่าคอมพิวเตอร์พวกสายชาร์จแบตอะไรอย่างเงี้ยและอย่างที่บอกว่าพิมพ์เอากล้องไป4ตัว ก็คือมีที่ชาร์จแบตของกล้อง4อัน แล้วก็ที่ชาร์จโดรนก็ต้องมีของยิบย่อยยิบย่อยไปอีก เช่นพวกฮาร์ดไดรฟ์นู่นนี่ก็คือยังต้องมีอยู่นะคะ
สุดท้ายเลยก็คือยา
ก็คือยาเนี่ยสำคัญมากๆนะทุกคน คือเหมือนที่นู่นพี่ไม่รู้ว่ามันสามารถเข้าไปซื้อหรืออะไรได้เลยไหม แต่ที่แน่ๆคือมันอาจจะไม่มีตัวยาที่เราคุ้นชินหรือว่าคุ้นเคย อย่างพิมเอาพาราไปแล้วก็ยาแก้แพ้ไป แค่ประมาณเนี้ย แล้วก็อาจจะเป็นยาแก้ปวดประจำเดือน หรือว่ายาธาตุน้ำขาวอะไรประมาณนี้ แล้วเราก็เอากระเป๋าที่พับได้แบบนี้ไปอีก คือมันเป็นกระเป๋าเป็นแบบนี้อยู่ข้างใน อันนี้แบบไม่อยากแกะออกมา แต่ว่ามันใหญ่ ก็คือเป็นกระเป๋าที่แบบว่า สมมุติว่าเราจะไปนอนบ้านเพื่อนหรือไปเที่ยวทริปแบบ 2-3 วัน หรือว่าเราอยากจะจัดกระเป๋าแยกหรืองอกกระเป๋าขากลับอะก็ได้นะ ลองไปแบบดูอันนี้พิมพ์เอาของ A to Z ไป อีกอย่างที่ลืมไม่ได้เลยในยุคโควิดนะคะ ก็คือแมสนะคะ พิมพ์เอาแมสไป ประมาณใช้ได้ประมาณเดือนกว่าเลย แล้วก็อย่างที่เราแนะนำอ่ะก็คือการเอาถุงใสมาใส่ของ คือพิมอาจจะได้ถุงพวกเนี้ยมาจากพวกร้านแบบเสื้อผ้าเวลาสั่งออนไลน์ หรือว่าสั่งจากเว็บอะไรอย่างเงี้ยเขามักจะมีหลังๆอ่ะมันจะเหมือนเป็นแบบเสื้อตัวหนึ่งก็คือใส่แบบว่าถุงเสื้อผ้าอันหนึ่งเป็นประมาณเนี้ย ก็คือถุงเสื้อผ้าจะเป็นประมาณนี้ ซึ่งอย่างของพิมพ์อ่ะพิมพ์ก็เอามาอย่างอันเนี้ยเป็นพวกเครื่องสำอางสกินแคร์แล้วก็พวกแปะสิวนู่นนี่อะไรเงี้ยพิมพ์ก็ใส่รวมกันไว้ในถุงหนึ่งแบบนี้ แล้วก็อย่างพวกยาก็ใส่รวมกันไว้อีกถุงหนึ่งแบบนี้ ก็คือมันจะแบบว่าช่วยให้เราอะสามารถที่จะแยกประเภทของของได้ในกระเป๋าเรา อีกอย่างคือมันใสเนี่ยทุกคนดู มันใสแล้วเราก็รู้เลยนะว่าข้างในมันคืออะไร เราไม่ต้องมาเดาว่าแบบกระเป๋านี้ใช่ยาไหมกระเป๋านี้ใช่เครื่องสำอางไหม
ส่วนกระเป๋าเป้กระเป๋าสะพายพิมพ์ก็เอาไปนะ แต่เราเอากระเป๋าเป้ไปแค่ใบเดียว ใช้สำหรับใส่ของที่จำเป็นตอนเดินทางกลับไปทำงาน แล้วก็กระเป๋ากล้องกับกระเป๋าสะพายข้างแบบนี้ ก็คือรวมกระเป๋าเป็น3ใบ
เดี๋ยวเรามาดูของที่เราเอาขึ้นเครื่องกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็คือเป็นกระเป๋าเป้ กระเป๋าเป้ลักษณะนี้ไม่ใหญ่มากนะทุกคน แล้วก็ อีกอันนึงคือกระเป๋าสะพาย มันขนาดพอดีมาก อันนี้คือพิมพ์เอากระเป๋าสะพายไปแค่ใบเดียวทั้งทริปนี้ทั้ง3เดือนนี้ เพราะว่ามันใหญ่ มันจุของได้เยอะใส่กล้องก็ได้ด้วย แล้วก็พิมพ์ก็จะเอาไว้ใส่พวก จะเปิดให้ดูนะ อันนี้คือพิมพ์เตรียมแล้วก็คือเอกสารพวก DS 2019 พวกเอกสารนายจ้าง เอกสารประกันอะไรเงี้ย แล้วก็อย่าลืมพาสปอร์ต แล้วก็พวกแบบอะไรพวกกระจุกปุกปิกต่างๆ ก็ใส่ไว้ในนี้แหละ อันนี้อันก็คือใส่ไว้ข้างนอกเป็น หมอนรองคอของ Uniqlo ดีเวอร์ แล้วก็ในเนี้ยคือถามว่ามีอะไรบ้างไหม อ่ะไม่แล้วถุงที่บอกว่าดี ก็เนี้ยก็คือเป็นเครื่องสำอางที่แบบพกไว้ เป็นเครื่องสำอางที่แบบว่าเอาขึ้นเครื่องได้นะทุกคนคือ เวลาเราจะเอาอะไรขึ้นเครื่องอะทุกคนต้องอย่าลืมว่ามันจะต้องแบบเนี้ยห้ามเกินกี่มิลลิกรัม ห้ามเกินกี่มิลลิลิตรอะไรเงี้ยก็อย่าลืมดูก็คือมีเครื่องสำอางเล็กๆน้อยๆถุงอันเนี้ยก็คือใส่แบบพวกที่เราจะเอาไปเสริมสวยในห้องน้ำเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พวก กล้องอันอื่นนะคะ อย่างก็คืออันนี้ผ้าเช็ดตัวคือผ้าเช็ดตัวพิมเอาไปแค่อันเดียวทั้งทริปเหมือนกัน คือเดี๋ยวไปซื้อเอาที่นู่น แต่ว่าอันเนี้ยใช้แก้ขัดไปก่อน ก็คือใช้ทั้งแบบตอนที่อยู่สนามบิน ตอนที่เช็ดหน้าล้างหน้านู่นนี่เผื่อมีโอกาสได้อาบน้ำก็คือใช้อันนี้เลย ส่วนข้างในที่เหลือถามว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีพวกหนังสือไดอารี่อะไรประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็เนี่ยถุงนี้ก็เอามาเพิ่มอันนี้ของ SHEIN อย่างเงี้ย อันเนี้ยคืออีกอันหนึ่งที่เราขึ้นเครื่อง เป็นกระเป๋าของเราใช้ของ Miniso นะ ถ้าไม่รู้ว่ามันคือชื่อรุ่นไหมนะ แต่ว่าชื่อมันคือ Luggage Bag Enjoy Trip เขียนอยู่ตรงนี้ ของ Miniso นะคะ ซื้อมานานแล้วไม่รู้ว่าตอนนี้มีอยู่ไหม แต่ว่ามันดีมาก เดี๋ยวจะให้ดูข้างใน ก็คืออย่างนี้เลย มันจะแบบว่ามีช่องเยอะมาก แล้วเราก็มีโหยังมีซิปอยู่ตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็มีอย่างเงี้ย คือมันมีหลายช่องให้เราใส่ของมากๆนะคะ อย่างพิมพ์ก็จะเอาอันเนี้ยเน้นไปใช้ตอนที่แบบว่าเข้าห้องน้ำหรือว่าจะแบบไปทำธุระส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเอาพวกแปรงฟันยาสีฟันอยู่ในช่องนี้นะ แล้วก็สำลี cleanser cleansing หมวกอาบน้ำ พวกแมสสำรองอะไรประมาณนี้ แล้วก็พวกมอยเจอไรเซอร์นะคะ มอยเจอไรเซอร์ก็เอาขวดเล็กๆที่แบบว่ามันสามารถเอาขึ้นเครื่องบินได้ประมาณนั้น แล้วอีกอย่างที่มันดีคือเนื้อผ้าของมันอะมันจะเป็นผ้าที่เวลาโดนน้ำอะไรเงี้ย มันจะแบบว่าไม่ได้ซึมหรือข้างในอะมันจะไม่เปียก หรืออีกอย่างนะ ถ้ามันเปียกอะก็คือมันแห้งง่ายแห้งเร็วนะคะ มันเหมาะกับการแบบว่าเอาเข้าห้องน้ำจริงๆแหละ อีกอย่างหนึ่งอ่ะมันไม่ได้มีประโยชน์แค่การแบบว่าขึ้นเครื่องบินอะไรอย่างงี้นะ สมมุติว่าอย่างการไป work and travel ใช่ไหมแล้วอาจจะต้องแชร์บ้านแชร์ห้องแชร์ห้องน้ำกับคนอื่นเงี้ย หรือเวลาเราไปเที่ยวทริปกับคนอื่น แล้วเราก็อยากจะมีกระเป๋าเล็กๆสำหรับการพกของส่วนตัวอะไรมาเนี่ย เนี่ยก็คือมันมีแบบนี้นะ แล้วเราสามารถที่จะแขวนไว้ตรงห้องน้ำได้ และอย่างที่พิมพ์บอกเวลาเปิดมามันเป็นแผ่นอย่างนี้ได้เลย แล้วเราก็แขวนไว้ได้ คือเราสามารถที่จะแบบใส่ของจำเป็นพวกแชมพูสบู่อะไรอย่างนี้ในนี้ก็ได้
นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งนี้ของเรา คลิปหน้าเราจะมาดูกันว่าก่อนบิน 24 ชั่วโมง มันจะวุ่นวายแค่ไหน ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย